โอเคค่ะ น้องกะทินะคะกำลัง ผสมสีน้ำนะคะ การฝึกผสมสีน้ำจากแม่สีนะคะ ผสมกันแล้วได้เป็นสีต่างๆ ทั้งหมด 12 สีนะคะ น้องกำลังทำอยู่นะคะ นั่นแหละถูกแล้วลูก ส้มแดงมันจะออกเป็นสีน้ำตาล น้องกำลังระบาย นะคะจากแม่สีนะคะ แม่สีมา ผสมกัน ตอนนี้อยู่ระหว่างสี ส้มผสมกับสีแดงได้ส้มแดงหรือบราวน์หรือสีน้ำตาลนั่นเอง น้ำตาลแดงนะคะ หรือส้มแดง เดี๋ยวเราก็มาดูกันอีกทีนึงตอนน้องเขาทำเสร็จนะคะ
ม่วงแดง
ม่วงแดง
ม่วง
ม่วงไปลูก ม่วง หมดหรือยัง ม่วงหมดยังม่วงแดง อันนี้รอบถึงรอบที่3แล้วเนาะลูกใช่ไหมคะ เป็นสีพื้นขั้นที่3เนาะ ใช่ไหมคะ สีม่วง กับม่วงแดงขั้นที่3แล้ว ม่วงกับม่วงแดง
ม่วงแดง
ม่วงแดง สีเปลือกมังคุดนั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่ อันนี้ก็เหมือนกัน
มังคุดอ่อนกับมังคุดแก่เลยลูก อันหนึ่งม่วงเนาะ <laughs> อันนี้ม่วงแดง ของแท้เลยค่ะ ต่อไปสีอะไรต่อลูก
ม่วงน้ำเงิน
ม่วง อือฮึหมดยัง ผสมม่วงสิคะ ม่วงเกิดจากสีแดงกับสีน้ำเงินใช่ไหม สีนี้เราหมด จับสีน้ำเงินมาลูก สีนี้หนูหมดนะผสมใหม่เข้าไป ช่วยกัน ได้ยังคะ อ่ะ
สีเข้มขึ้นด้วยกันเลย
ค่ะ ม่วงผสมกับสีน้ำเงิน
กลายเป็นม่วงน้ำเงิน
อือฮึ ม่วงผสมกับสีน้ำเงิน คนเลยลูกพอแล้วมั้ง กลายเป็นสีอะไรคะ สีที่ได้คือสีอะไรคะ ม่วงน้ำเงิน มาดูค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นแบบไหน
โอเค
โอเค ม่วงน้ำเงิน สีสันม่วงน้ำเงิน
แต่ค่ะ
สวยเนาะ เอาทาอีกสิลูก ทาให้อีกแค่นี้มันยังไม่สวยเท่าไหร่อ่ะ อีกนิดนึง ผสมไป เอาน้ำเงินไปผสมอีกนิดนึง ต่อกันไม่เอามาก อือฮึ ผสมอีกนิดนึงสิลูก นี่เดี๋ยวดูนะ เอาไปเลยลูก สีให้มันเต็มๆลูก ระบายให้มันเต็มๆวง อือฮึ ต่อไปสี
สี
เขียว
เขียว
กับสีน้ำเงินเอา
ใน น้ำเงิน
ผสมค่ะ
สีเขียวกับสีน้ำเงิน
อือฮึ
น้ำเงินจะหมดแล้ว
เทลงนิดนึง
หนูเคยทำไม่เป็น
เดี๋ยวพวกใครดูให้ นี่กันดูเดี๋ยวไปจะดูให้ เยอะไปลูกพอละ อ่ะเดี๋ยวไปหยิบ หยุดแป๊บนึง อ่ะ
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
จะบอกว่าหาอีกแล้วนะกูไกลเก็บไว้เมื่อวานเห็นอยู่นะ เอาชิบหาย อ่ะ บีบ ปล่อยพอ หยุดทีละตึกจึ๊กหนึ่งสองพ่อเดี๋ยวเยอะไปวางไว้อ่ะ ต่อไปสีน้ำเงินกับ
สีเขียว
รอเลย อ้าวไม่เรียงไปละลูกหนูจะได้ไม่ลืม <laughs> เนี่ยมันจบพอดีเนี่ยมันได้สองแหลบนี้พอดีไม่เป็นไรอ่ะ พอเราอีกแค่สองเหลืออีก3วงใช่ไหมมันก็จะได้ น้ำเงินกับ วางเลยวางเลยอันนี้กัน
น้ำเงินกับเขียว
เขียวหมดยังเอาสีอะไรออกมาอีกเขียวเกิดจากสี
สีเหลืองกับสีน้ำเงิน
เหลืองกับน้ำเงินผสมเขียวมา
เหลือง
อือฮึ
หนึ่งหยด
อือฮึ อือฮึ
หนึ่งหยด
อือฮึ
เขียวเหมือนเดิม
อือฮึ อือฮึ ให้ลูกทำเล่นที่บ้านได้นะคะฝึกผสมสีนะคะทำที่บ้านได้ง่ายๆนะคะเหมือนที่เราทำกันนี่นะคะ อือฮึ อันนี้สี
น้ำเงินเขียว
เอา น้ำเงินเขียวนะคะ เกิดจากน้ำเงินผสมสีเขียว หรือพูดง่ายๆก็จะได้เป็นสีครามนั่นเองนะคะ สีฟ้าครามนะเขาเรียก น้ำเงินเขียวนะคะ น้ำเงินเขียว เอาอีกสักหน่อยสิลูกตรงนี้ตรงนี้เอาอีกตรงนี้หน่อยสักหน่อย มันหมดเหรอ
เงี้ยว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 
น้ำเงินเขียวต่อไป สี
สี เหลืองเขียว
อือฮึ
เขียว เขียวหมดเขียวหมดแล้ว เดี๋ยวต้องบีบให้มันไม่หมด
อือฮึ เขียวเกิดจากสี
สี
เหลืองกับสีน้ำเงิน
น้ำเงิน
มาผสม ครูไก่เอา2หยดหนูเอาครูไก่เอา3หยดหนูเอา3หยด
หนึ่งหยด
ครูไก่เอา 4หยด
สอง สาม สี่
ผสม อือฮึ แล้วเมื่อกี้สีอะไรกับสีอะไรคะ
กี่สีนะ สีเขียวกับสีน้ำเงิน
ต่อไปสีเขียวกับสีเหลือง
สีเหลือง
ลงถาดเลยลูก
หนึ่งหยด สองหยด
เหลืองเหลืองหรือเหลือง
เหลือง
ใช่ไหมคะ เหลือพอดีละ ไม่พอใจเลยลูก อืม อืม อืม
สีเหลือง
อืม
หนึ่งหยด
อืม
สองหยด
ได้เป็นสี
เขียวเหลือง
อืม
ต้องการสีเขียวเพิ่มอีกหน่อย
เขียวเพิ่มไป
สีเหลืองเพิ่มด้วย
อือฮึ
ว้าวสวยมากเลยเหมือนสีเขียวอ่อนเลย
ก็เหมือนสีเขียวอ่อนนั่นแหละลูก
เขียวเหลือง
ใช่เขียวเหลืองก็คือสีเขียวอ่อนนั่นเอง เขียวเหลืองก็คือสีเขียวอ่อนนั่นเองลูก เก็บขอบในนะ อย่าลืมนะที่ครูไก่บอกใช่ไหมคะ เวลาระบายใช่ไหมคะ อย่าพยายามอย่าทับเส้นที่เราเขียนไว้ตั้งแต่ตอนแรก เราเขียนไว้ดินสอใช่ไหมคะพยายามอย่าให้ทับ เส้นที่เราวาดไว้ตั้งแต่ตอนแรก เก็บวงใน ได้เขียวอ่อนนั่นเองนะคะ เขียวเหลืองก็คือเขียวอ่อน ใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วสีสุดท้าย เย้
ต่อไปค่ะสีสุดท้าย
แล้วก็ได้เล่นเครื่องแต่งหน้าสักที สีส้มเหลือง ส้ม
ส้มอยู่นี่ลูก ผสมนี่ก็ได้ ส้มเหลือง
อยู่ใกล้ดี
ส้มเหลือง
แปรงพู่กันเล็ก เหมือนว่าจะไม่ปรากฏสีฮะ น้อยไปหน่อย
ไม่น้อย มันน้อยไป ผสมสีนี้อีกสิเกิดจากสีอะไร สีส้มเกิดจากสี
แดงกับเหลือง
แดงกับเหลือง ผสมมา แดงหมดหรือเปล่า เทออกมา
แดงแข็ง แดงแข็งแล้ว
เอาออกมาด้วย เอาในขวดออกมาด้วย
ได้แล้ว
มันจางไปไหม
เป็นน้ำๆเลย เอ๊ะชีวิตช่อง ไม่เป็นไรหรอก
ถูก
เพราะว่าผสมในนั้นเป็นสีส้มก็ได้
นี่มาลูกนี่
แล้วก็สีเหลือง
ส้มกับ เหลือง ได้เป็นสีอะไรคะ
เหลือง
ส้มเหลือง หรือส้มอ่อนใช่ไหม ได้ยังคะ
ส้ม
อืม
ส้มเหลืองผสม มันสีน้ำตาลเลย สีน้ำตาลก้อนอิฐ
น้ำตาล สวยไหมสีนี้ทำเป็นผิวคนก็ได้ใช่ไหมคะสีนี้ อันนี้ส้มแดง แดงอิฐนะ อันนี้ส้มเหลือง
ก็คุ้นๆ
สวยเลย เนี่ยก็จะได้12สีใช่ไหมคะ
ใช่
จากการผสมสีเสร็จยังคะ
เสร็จแล้ว
โชว์ผลงานสิคะ ยกขึ้นมาโชว์สิคะ ของน้องกะทิค่ะ ผสมสีนะคะทำจากสีหลักแม่สีนะคะ เหลืองแดงน้ำเงินใช่ไหมคะ จากนั้นก็มาผสมกันได้ทั้งหมด
12 เสียงสี
12 สี จากนั้นที่หนูผสมหนูก็มาระบายลง ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะเป็นผลงานชิ้นแรกของน้องที่เป็นภาพระบายสีด้วยสีน้ำค่ะ สวยไหมคะนะถ้าสวยก็กดไลค์กดแชร์กดแชร์ถูกใจให้น้องกะทิด้วยนะคะ น้องกะทิพูดหน่อยสิคะฝากหน่อย ภูมิใจไหมคะ ใจค่ะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ บอกสิคะ ฝากกดไลค์หนูด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์หนูด้วยนะคะ
เนี่ยค่ะ ผลงานน้องภูมิใจมาก ครูก็ภูมิใจ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค